หลังจากที่เราโดน scam ไปทั้งหมด300 billion นะครับ ก็มีเรื่องดีๆเข้ามาเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเราได้เจอกับเจ้า Massive Comet และอีกเรื่องหนึ่งที่เจอนะครับ นั่นก็คือตอนนี้เรามี 24 star ก็จริง แต่ว่าเราเหลืออีกแค่ 2 อันแล้วก็จะได้แล้วครับ ตื่นเต้นมากๆ ซึ่งก่อนที่เราจะกดกัน สิ่งเดียวที่เรายังไม่สามารถทำได้ แล้วก็มันเป็นเหตุผลที่ความเค็ม นี่ เปิดมากี่วันแล้ว ไม่เคยได้ ไม่ได้แม้กระทั่งฮิว ถ้าฮิวไม่ได้ไททานิกจะไปหวังอะไร <laughs> คือมันก็ยังไม่ได้อยู่ดี ไม่เข้าใจว่าคนอื่นเขาเปิดไปได้ยังไงตอนนี้มีกี่ตัวแล้วอะไททานิกใช่ไหม ตึงเปลี่ยนภาษาตึงๆ Titanic Cat ใช่ไหม น่าจะเกิน100แล้วมั้ง โอ้โห 114 ตัวแล้ว โอ้โห เยอะมาก ซึ่งเมื่อวานเนี่ยไม่ได้ฟาร์มไว้นะครับ ก็ยังเท่าเดิม แต่ว่า quest เนี่ย 15 billion 10 billion จนตอนนี้กู้คืนมาได้หน่อยนึงเป็น 70 billion แล้วครับ ซึ่งก็น่าจะได้เติมอีกทีน่าจะสิ้นเดือนนี้นะครับ น่าจะได้เติมอีกทีเนาะ แล้วก็ไม่รู้จะได้เพชรเท่าไหร่ด้วย <laughs> ก็ตอนนี้เรามีอยู่ 12 trillion ผมกะว่านะที่เราจะฟาร์มตรงนั้นอาจจะฟาร์มแค่ฟาร์ม rank ไม่รู้ถ้าเกิดว่าจบแล้วก็อาจจะไปฟาร์มแบบตรงที่ที่เขามีให้เปิดฮิวฟรีอ่ะ อย่างเช่นแบบคาวาอิเวิลด์เนี่ย น่าจะได้อยู่นะ น่าจะได้นะ โอเคมา งั้นก็ เพื่อความสวย เก็บเอาไปทำหน้าปกด้วย <laughs> ไปตรง Sunny Sky ดีกว่า น่าจะสวยสุดนะครับ อ่ะ นี่น่าจะโอเค เอาไปทำหน้าปก ฮึฟ และ 3 2 1 ไป เรียบร้อย 3 Sandcastle Egg ครับ โอเค กลับมาที่เดิมดีกว่า เรามาในแบงค์ของเรา อันดับแรกเรา equip ตัวมาได้แล้ว Sandcastle Egg โอ้ 44 ถึง 54 billion ถ้าเราขายหนึ่งเราได้เกิน100 billion เลยนะเนี่ย ส่วน Pirate Egg ก็แค่ 10 billion อะเพื่อนเพื่อนเขาส่ง trade มาคือคนไหนเนี่ย หาชื่อไม่มีอ๋อ 30,000 กว่า ไม่เอา <laughs> ไม่มีทาง 30,000 กว่ารู้เลยว่าจะเอาอะไร โอเค มามามา ตัวนี้ Pirate Egg ได้ 5 ใบเลยเหรอ Sandcastle ได้ 3 ใบอาจริงอยากเปิดมากนะ แต่คือกลัวว่าเปิดแล้วมันจะไม่ได้ไง แล้วถ้าอีเวนต์หมดไปปุ๊บอะถ้ารอแบบนานๆแบบหลายๆเดือนเนี่ย ราคาน่าจะขึ้นเป็นหลัก100 billion ได้นะ น่าจะขึ้นได้อยู่เพราะฮิวโอกาสได้ง่ายมากครับ แต่ตอนนี้ราคาน่าจะกำลังลงอยู่นะ เพราะว่าแบบมันคนเริ่มได้กันเยอะแล้ว ก็ความจริงเราหาซื้อช่วงเวลาช่วงนี้ก็ได้ แล้วก็เอามาเปิดกันมันต้องมีโอกาสที่มันได้แน่นอน มันชื่ออะไรก็ไม่รู้อะมา8เพชร เรียบร้อย เราไป search ดีกว่า ชื่ออะไรนะ น่าจะ sandcastle มั้ง นี่ huge sandcastle cat 1,000 กว่าเองเหรอ เฮ้ยทำไมน้อยจัง อ๋อ แต่ไข่เขาน่าจะให้น้อยไง ราคาเป็นเรา468 ถึง 572 billion เนี่ยนะ What โอ้โห เยอะมาก โอเค ผมว่าวันนี้นะ เราก็ไม่ต้องทำ quest แล้วแหละ เพราะว่า quest เราหมดแล้ว สิ่งที่เราจะทำนั่นก็คือ ไปตามล่าฮิวต่อ อันนั้นค่อยไปเปิดค้างคืนนะเฮ้ย มีอัปเดตแล้วนี่นา อีก2 วัน เออ ก็จริงเนี่ย ไม่รู้ว่า summer event จะหายไปหรือเปล่า แต่ไททานิกหายแน่นอน เลยอีกไม่กี่วันเราจะต้องเอาให้ได้ไททานิกเนี่ย คือความจริงอ่ะเขาบอกว่าอันเนี้ยจะไม่ใช่มีแค่ 3,200 นะ ตรงเนี้ยจะมี 32,000 ด้วยนะครับ แต่มันจะมีเฉพาะสำหรับคนที่ใช้ Robux ไปในเกมนี้ทั้งหมด 100,000 Robux หรือมากกว่าแล้วนะครับ ซึ่ง <laughs> เราจะไปเอามาจากไหน อันนี้ไร้ประโยชน์มาก อันเนี้ย เพราะเราได้เยอะแล้วไง จะซื้อไปทำไมก็ไม่รู้ โห นี่ก็อยากได้นะ Secret Octopo ที่จะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเยอะเลย 20 เพชร equip ก็ง่ายขึ้น โอ้แต่โอ้โห เอาจริงนะ 2,199 Robux อะมันไม่แพงไปหรอ โอกาสได้ huge golden กับ rainbow เพิ่มขึ้น mythical shiny อันนี้ไม่ต้องหรอก teleport ไม่ต้อง อันเนี้ยได้อยู่นะ อันนี้ก็โอเค มันจะได้แบบเอามาจากไหนก็ได้ โอเค โห gem อันนี้น่าอยากได้อยู่นะโหราคาเป็นหลายร้อย billion เลย อันนี้แค่ประมาณ6 billion แต่ไม่ต้องเสียแต่โอ้โห โอ้โห 50 billion ได้ 4,500 Robux แพงมาก เออ เราจะไม่สนนะคะว่ามันเป็นไข่กี่คูณเท่าไหร่ เราสนแค่ว่าเราจะต้องได้คิวเท่านั้น เพราะว่าคูณหนึ่งอะไรก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีโอกาสได้นะ มาเพื่อนขออนุญาตแย่งเพื่อนกันนะ อยากได้เซิร์ฟ VIP นะ แต่คือเซิร์ฟ VIP มันมีอายุขัยแค่เดือน อายุขัย <laughs> มันมีอายุการใช้งานแค่เดือนเดียวเท่านั้น และเป็นเดือนเดียวที่แบบคือ 400 Robux อะมันไม่แพงไปหรอ เซิร์ฟ VIP จริงถ้ามากสุดเท่าที่ผมคิดว่าควรที่จะตั้งนะ มันแค่แบบแค่50 Robux มันก็เพียงพอแล้วนะ คืออยากขอถามอยากรู้มาก ผู้พัฒนาเกมจะหิว Robux ไปถึงไหน มีก็เยอะอยู่แล้วยังจะเอาอีกโธ่มามามาแย่งเพื่อนอีกอ้าวคงต้องเปลี่ยนเซิร์ฟเพื่อนแย่ง เฮ้ย ไม่มีใครเลย ไข่เยอะอยู่นะ มามามา เอาใบข้างหน้าไปก่อนแล้วกันนะครับมีกะกะตรงนี้ ลงไหม อย่าบอกนะว่าละ ตั้งใจจะเอาไข่แต่ได้ gem ก็ยังดี gem ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยเลยนะ แล้วโอ้โหเพื่อนเพื่อนเป็นฮิวเลยเหรอไม่อยากได้อยู่นะ หลัก10 million หลัก10 million ไม่ถึง100 million ด้วยซ้ำโห โอเค ไม่เป็นไร มามามา ได้ไหม เออ โอเค เยี่ยม มีเพื่อนคนหนึ่งไม่รู้ AFK หรือเปล่านะ เราต้องเปิดในนี้ครับ ถึงจะโชคดีแล้วเราก็จะได้ลุ้นด้วยว่าเราจะได้ตัวอะไร โอเค รู้แล้วได้ตัวธรรมดา Mythical มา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  ตัวไล่ อึฟ โอเค โอ้โห โอ้โหไม่ได้อะไรเลย ย้ายเซิร์ฟมาแล้วจะเป็นยังไง โอ้โห ได้ไหมได้ ได้ได้ได้ ไปดู Traveling Merchant กันดีกว่า โอเค โอ้โห ก็ยังเป็นตัวปกติเนาะ มามามาเปิดตรงนี้เลย อ้าว มันไปเปิดให้ตรงไหนเนี่ย มันไปเปิดให้ตรงไหนอ้าวอ๋อ มันช้า โถ่เอ้ย นึกว่ามัน บั๊ก อ้าวหล่น แค่ ผมว่านะ 906 โทเค็น 900 ที่เหลือ 900 โทเค็นที่เหลือเนี่ย คือแบบ ผมว่านะ ทั้งวันอะก็ไม่หมดอะ <laughs> คือมันเยอะมากเขาให้มาเยอะมาก มันก็เลยใช้ได้ไม่หมดเลยอะแต่ก็เอาจริงก็อยากใช้ให้หมดอยู่นะ แต่ก็ โอกาสยากมากครับ ที่จะทำให้มันหมด เพราะว่าก็ไม่ได้แบบมีใช้เวลาเยอะ มีเวลาเยอะขนาดนั้นน่ะเนาะ ผมว่านะ คือผมท้อแล้ว <laughs> ท้อง่ายมาก เราไป Trading Plaza ไปดูราคากันดีกว่า แล้วก็เผื่อจะขายของด้วยครับ โอ้ my god ไททานิก โอ้โห ฮิว rainbow what เรามีไททานิกด้วย โอ้โห รวย รวย แต่ว่ามาอยู่ใน normal server เนี่ยนะ ไม่ได้ไปอยู่ pro server หรอเนี่ย อ่ะ มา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  เอาบูธมา เราจะขายพวกนี้นะครับ ประมาณสัก300ล้านก็พอ เพราะว่า เมื่อก่อนผมขายประมาณ350อ่ะ ไม่มีใครซื้อเลย <laughs> บอกแบบตรงๆเลย อันนี้เราก็ขายประมาณสักแบบ ลดราคามาเลย เยอะๆ ลดมาครึ่งหนึ่ง15ล้านพอ ขอให้คนซื้อด้วยเถิด <laughs> เออ Dark Matter เราไม่จำเป็นต้องทำ quest แล้วไม่รู้อัปเดตต่อไปคืออะไร เอา Dark Matter มาให้หมดเลย อ่ะ เอาเข้ามา อันนี้เลย6วันครับ อ่ะ เรียบร้อย เอามาให้หมด ทีนี้เราก็เหลือแค่อันนี้ ใช่ ประมาณ12ชั่วโมง โอเค ไปไปไป อันนี้เราได้ตัวอะไรบ้าง โอ้โห ก็ยังเป็นตัวเดิมเนาะ อ๋อ ไอตัวนี้มันเป็น arcade แบบปกติ เราต้องรอไอ้เจ้า rainbow อีกครั้งนึง เดี๋ยววันนี้น่าจะฟาร์มค้างคืนไว้ มาอีกสัก15ล้าน ถูกไหม เออ มา เอามาให้หมด เอามาให้หมดเลย 15 million ถ้าเรา 15K หรือ 15 ปกติ 94 billion โอ้โห แพงอะ 98 เลยเหรอ อันนี้ 5 billion ขายซะแบบ โอ้โห แต่ละอย่าง เฮ้ย อันนี้น่าซื้อ อยู่ แต่ก็มัน คือเรายังไม่เคยได้สะสม index โอ้โห 14 เลยเหรอ แพงไป ใครจะไปซื้อ 1 billion แพงครับ โอ้โห อันนี้ก็ยังจะขายเนาะ ไอตัวไรประโยชน์เนี่ย 500 ล้าน มันก็แพงอ่ะ เราก็มีอยู่ใน Dark Matter ของเราไปแล้ว โอเค มีคนซื้อของเรา เรื่อยๆ 1.62 แพง ผมจะซื้อไข่เนี่ย ไข่ไม่ว่าจะเป็น seller egg หรือว่าเป็นอะไรนะ quest egg เนี่ย ผมขายแบบซื้อเฉพาะ 1.3 billion ไม่ก็น้อยกว่านะครับ ถ้าแพงกว่านี้ไม่เอาแล้ว โอ้โหอันนี้ ความจริงก็อยากได้มาเปิดนะ แต่ก็ <laughs> มันได้แต่ Exclusive อะโอกาสได้ฮิวมันแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเอง ต้องเปิดตั้งกี่ใบอะ100ใบ ถ้าเราเปิด100ใบก็เสียไป1 trillion แล้วละมั้ง ถ้าคิดถูกนะ <laughs> นี่ก็ขาย18แพงอะ อันนี้ 11 quadrillion เขาขาย 30 million เรา 30 quadrillion เราขาย 15 million โอ้โห 430 Ninja Axolotl อ่ะฮะ โอ้โห นี่ขายเป็น 10 billion เลยเหรอ แล้วเพื่อนคนนี้ก็บังราคาเนาะ เข้าใจบัง หลอกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เขาซื้อทุกอันเลยยกเว้น ไอตัว100 quadrillion ความจริงนะ ตอนนี้เรามีตัวอีเวนต์ประมาณ หลายตัว <laughs> เรามีอีเวนต์ก็ประมาณ 50 ตัวแล้วได้มั้ง แต่ว่าก็น่าจะยังไม่สามารถรวมได้นะครับ แต่ว่า Exclusive อะเราไม่ได้ดูนานแล้ว เราไปซื้อไม่ Exclusive ก็อีเวนต์ดีกว่าไปซื้ออีเวนต์มาเยอะๆอะไรอย่างนี้ เอาตัวที่มันแบบราคาถูกๆนะครับ ดูสิ อีเวนต์ที่ถูกๆ ถูกสุดน่าจะเป็น Safari Dog แล้วแหละ ดูท่าน่าจะขายแพง <sighs> โอ้ ทำไมขายกันแต่ละ โอ้โห แต่ละราคานี่คือขายได้แบบ โอ้โห 2.5 trillion 48 Exis โอ้ Stealth Dragon เหรอ คืออะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นเลยนะ ไม่คิดว่าจะมีในเกมนี้เลย อะไรเนี่ย โหราคาเขาน่าจะมีให้เรา search ดูนะ ว่าแบบเอาราคาที่มันต่ำกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย โอเค แบบ search แบบว่าเอาราคาที่มันต่ำกว่าแบบ100 million อะไรประมาณนั้นแล้วมันจะได้แบบ จะได้หาง่ายๆหน่อย search แบบนี้ โอ้โห ไม่ไหว อันไหนคือของเรานะ ไหนคือบูธเรา โอเค บูธเราขายหมดแล้ว ให้คนอื่นบ้าง เราต้องไปดูหาไปเรื่อยๆ ไม่รู้จะเจอไหมเนี่ย โอ้โห เข้าใจแล้ว อยู่นี่ครับ ไอ้เจ้านินจาเนี่ย ไอ้อะไรคล้ายๆนินจา dragon เนี่ย มันได้ฮิวหมดเลย ซีซั่น2 Mythical Gift แต่เป็น Mythical ที่แบบฮิวหมดเลย อยากรู้จะแพงขนาดไหน ไม่กล้าคลิกเข้าไปดูอะ Legendary Gift ก็น่าจะเป็นมีฮิวอยู่ แต่ว่าโอกาสไม่ได้เต็มร้อยครับ อันนี้ก็ฮิวอยู่ที่ 5%กับ 5% Rare Gift อันนี้ก็ 1.5 Basic Gift ก็โอ้โห 1.5 ตัวเดียว โอเค Hype Gift ก็โอเคก็แพง นี่ 42 billion อันนี้ โอ้โห ตอนแรกมันยังไม่ถึง 100 billion เลยอยู่ในละอันเนี้ย What อันนี้101.47 48 13.9 44.2 โอ้ อันนี้เท่าไหร่ 41.7 ถือว่าแพงนะ ค่อนข้างแพงเลย โอ้โห โอ้ งั้นก็วันนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันรอลุ้นอีกทีหนึ่งตอนอัปเดต
天传奇，墙上写着秦香莲的三十。